เขตประเวศบูรณาการร่วมหน่วยงานเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับพี่น้องประชาชน เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา นายวรเศรษฐ์วิสารศักดิ์ผู้อำนวยการเขตประเวศได้มอบหมายให้นางสกุลทิพย์วิวัฒน์ศรีหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับประชาชนจิตอาสาพระราชทานร่วมให้บริการประชาชนในการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเบาหวานณชุมชนในพื้นที่เขตประเวศ โดยมีศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบสอง วัดปากบ่อนำทีมโควิด สิบเก้า ซี ซี อาร์ ที ประกอบด้วยทีมพยาบาลวิชาชีพศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบสอง อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสส และเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงประกอบด้วยตำรวจทหารเสนารักษ์และทหารจิตอาสากลุ่มเพื่อนวีรกิจจิตอาสาและคุณวีรกิจอภิโชติวัชรศักดิ์ว่าที่ผู้สมัครสกเขตประเวศพรรคเพื่อไทยร่วมจัดกิจกรรมให้บริการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคณมัสยิดยามิอุนอิบาดะบ้านทางวายซอยอ่อนนุช ห้าสิบเก้า ถนนอ่อนนุชแฝงประเวศกรุงเทพ
ผม วิรกิจอภิโชควัฒนศักดิ์นะครับเป็นประธานกลุ่มเพื่อนวิรกิจจิตอาสาประจำเขตสวนหลวงประเวศเรานะครับ วันนี้เราทำงานจิตอาสามานะครับ เพื่อตอบแทนพระองค์ท่านวันนี้เรามีทีมงานของจิตอาสาเรามาร่วมด้วยนะครับในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ที่สุเหร่าบ้านทางควายเรานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอิหม่ำนะครับประจำมัสยิดนะครับรวมถึงท่านคณะกรรมการทุกท่าน แล้วก็เจ้าหน้าที่อสสนะครับ บุคลากรทางการแพทย์ทั้งศูนย์ยี่สิบสอง นะครับที่ให้ ความสะดวกความสบายให้กับพี่น้องประชาชนในเขตประเวศของเราวันนี้นะครับวันนี้มาหลายชุมชนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่า อยากแนะนำว่าเราต้องการ์ดไม่ตกนะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนสองเข็มแล้ว ท่านจะถอดแมส เดินตามตลาด นะครับหรือว่าไปซื้อของนะครับแมสนี่ยังต้องใส่ประจำนะครับเพราะว่าวัคซีน เป็นตัวที่ป้องกันในการติดเชื้อโควิดที่ เรา ไม่เป็นหนักมากขึ้นนะครับเป็นการป้องกันนะครับเราเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนเป็นหลักเลยนะครับวันนี้เราต้องขอบคุณทาง สำนักการ อนามัยกรุงเทพมหานครหรือว่าศูนย์ยี่สิบสองนะครับที่ได้
News ยี่สิบสี่
เอาเจ้าหน้าที่มาฉีดวัคซีนให้เราเป็นเข็มที่สองในวันนี้นะครับ
ลีราชทิพย์ศรี รายงาน